ต้องบอกก่อนว่ามัลทีสที่นำเข้ามาเนี่ยเอกลักษณ์เลยนะครับ ตรงนี้จะค่อนข้างหัวจะจะโตนะครับผมหัวกลมใหญ่ และหน้าเนี่ยคือสั้นแบบสั้นคือสั้นจุจู่ใช้คำนี้นะครับ จะไม่ค่อยเหมือนน้องมัลทีสที่ที่อยู่เมืองไทยเท่าไหร่ แล้วก็คุณภาพที่นำเข้ามาจะหน้าตาแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นเวลาโตขึ้นเนี่ยรับรองว่าสวยโดดเด่นไม่เหมือนใครแน่นอนเห็นหน้าน้องไหมครับ เป็นยายมัลทีสคนสวยโหหน้าสั้นมากจริงๆ คนนี้นะครับห้าแปดสี่สามแปดนะครับ อย่างถ้าเวลาโตขึ้นนะครับ น้ำหนักเต็มที่ของน้องก็จะประมาณโลกว่าๆถึงสองโลนะครับ ไซส์กำลังดีเลยนะครับ ผมไม่ได้เอาแบบว่าเอ่อเล็กจนเกินไปนะครับ ผมเข้ามาในบางครั้งนะ เพราะว่าเอ่ออยากจะให้น้องแบบมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแต่ตอนนี้คือบอกว่า อยากให้เห็นตอนซนจริงๆ เธอขี้เล่นมากคนนี้อ้อนเก่งแบบสุดๆไปเลย ตากลมโตกะโหลกกว้างป้านแล้วหน้าคือหักหักจริงๆ นี่ครับดูด้านข้างได้เลย หน้าหักแบบหักมากนะครับ แล้วขนดี volume ขนคือหนาสวยมาก นี่คือมัลทีสที่เป็นน้องแบบนำเข้ามานะครับ น้องจะหน้าตาแบบนี้เลย เดี๋ยวลองมาดูกันว่า